อยู่ในจุดที่ว่าป้านกินหมด อันนี้ผมก็อนุญาตนาเจ้าของโรงเรียนนะว่าผมขอรีวิวให้ลูกค้าเลยที่มาผมไปเลยทุกจุดเลยเริ่มตั้งแต่ประตูบานหน้าเลย มาเลย มัน กันแม่ง ทุกบ้านประตูต่างเขาสามบ้าน มันนี่สามบ้านนะ ผมไล่ไปเลยนี่ ตามระเบียบออยกำหนด ต่อมา ห้องบรรจุครับนี่ห้องบรรจุ
อืม
นี่ครับกำมันกันแม่งเรา
อืม
มาข้างใน
อืม อ่า อืม
พื้นโรงงาน
อืม
มีโรงน้ำทิ้ง มีคิวขนาดล้น ที่ระบบบนว่าตัวสามารถตอกเล่นได้ นี่เป็นบอกอยู่เนี่ย ต่อมา ว่ามันอยู่ ราชานิ่มแชร์รถชิป เนี่ยการเดินต่อ เดี๋ยวผมก็เรียนยากผมจะหาเรา มา เปิดใช่
อ่าใส่ตรงไหม
งานนี่ อุปกรณ์ วัดคุณภาพน้ำนี่แหละเป็นชั้น
อืม เรียบร้อย
ข้างมาถึง จะพบ
อืม
อ่างล้างมือนี่ครับ
ล้างเลยนั่น
จะ
อืม
ไม่อ่างนี่
อ่า
ต่อมาเนี่ยครับจะมองพระพุทธ
อืมอืม เป็นระบบระเบียบอืม อืม
ป่าเล็กวางปัจจุบันเนี่ยครับ
อ่า อืมครับ
ตามหลักโอโย
อืม
ต่อมาพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่หลังตั้งก็คือน้ำมันจะกระเด็น
เล็กขึ้นมา
ก็คือพื้นที่เป็นทาง
อืมอืม
ระดับ เนี่ยครับนี่นะครับ ตรงนี้เป็นของน้ำทิ้ง ก็คือน้ำจะไม่เล่นลงนี่
อืม
ซึ่งต่อมาอันนี้เครื่องล้างตั้ง
อืม
อันนี้ของผมเอง
เออ
จู่ของนี้อันนี้ของผมเอง ซึ่งอันนี้
เออ
เป็นการออกแบบ รวมกันนี่อ่างนี้
อ่า
ระหว่างปุ้มกับนาเป็นเจ้าของโรงก็คือเอาตั้งมาใส่นี่ฉีดน้ำนี่ครับอันนี้เปิดตรงนู้นไหม
เอามาเอาก็เอาเออ
อันนี้เอาตั้งร่วมแล้วก็ฉีดน้ำ
เออ เออ
นี่ ต่อมา อันนี้ตรงนี้จะเป็นทางตั้งแล้วใช่ไหมตรงนี้จะเป็นห้องเหลืองนะตรงนี้ห้องเหลือง
อืมน้ำเล็ดล้นไม่ได้
น้ำจะไม่กระเด็น
อ่า
ห้องเหลือง การวางปั๊ม
อืม
จะไม่วางกับพื้นยกระดับขึ้นมาเพื่อกันน้ำกระเด็น
อืม อืม
อันนี้ การเดินไหลโถ
อืม
ทุกอย่างตามรูปตามคลิป นี่ครับ จะเป็นชัดเป็นส่วน
อืม
ตรงนี้ตั้งน้ำดีตั้งน้ำปลอดได้นี่ครับก็คือเพลงมีเพลงมีลาว ห้องเรือที่วางเครื่องยกระดับขึ้นมาเพื่อไม่น้ำกระเด็นไปต้น
อืม
นี่ครับประมาณนี้
อืม
ผมบอกในตรงนี้ทุกเบอร์แต่ว่านู่ใครต้องการทำเรียบยังบอกได้
อืม
ตอนนี้คุณนี่น้ำที่บ้านหาโอ้นะ หวานเจี๊ยบผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบที่เนียน ต่อมายังไม่จบนะผมบอกไว้นี่คนนั้นก็ได้มาเลยเอง นี่ของครบ เป็นการบำบัดน้ำทิพย์คนนี้ครับโรงนะผมบอกคนนี้บำบัดน้ำทิพย์นะ แรกให้คือตั้มน้ำบาดาลให้เป็นแม่ระบบประปาภูมิภาคแต่วันนี้ว่าผมพี่ตัวนี้ทุกอย่างครบ
อ่า
ถ้าเราเป็นขนาดเล็ก แรกให้ลักการเดียวประปาภูมิภาคเลยแต่ว่านี่เป็นระบบเล็ก วันมาเข้าตั้งเก็บ นี่ครับ ซึ่งแล้วไอ้นี่ความรักของพื้นของนั่นนี่แต่แค่เอาไม่มีหมานี่ตัวเองเลย เนี่ยผมจะเอาคุณแบงค์ครับก็แบบนี้ยังกับเราไปเล่น
อืม
เนี่ยไหม
อืม
เร็วเลยไม่ใช่ตั้งตั้งไปโอ้ยนะ
วับวับ
ผมก็มีอะไรเก๋รู้เร็ว
วับอ่า
ตัวนี้ของเก๋มี่เลยนะนี่ ขันเม็ดนะผมบอกว่านี่หนาคาร์โรยนี่เป็นประตูปิดไม่ใช่ถึงตัง ต้องเสีย สีตังน้ำจะรัวใกล้มาจะไม่ยก
ปาลิ ปาลิปอดง
ไม่ตังกับพื้นผมบอกนี่ตังกับบาเล่นะ
ครับ
นี่
อ่า
ดูเลย
อ่าปาลิปอดง
ไม่มีการตังกับพื้น
ครับ
ตั้งแต่พื้นเลยความรักของพื้นของงานดูเลยครับ
นอนได้ครับ
เพราะมันจะย่อนะนี่บอกนอนได้ดูเลยเห็นไหม
ผมนอนเลยผมนอนเลยเยอะครับ
นี่นะคือโรงเดี๋ยวไปที่กล้องกินคุณต้องไปทำแบบนี้
อ่า ครับ
ไม่ใช่หนึ่งตังตั้ม
นี่นี่
ดูเลยเห็นไหม
อ่า
นี่เห็นไหมนี่
อ่า
นี่
นี่นี่
อันนี้ของเขาผมเหมือนกัน
อ่า
โอเคครับ
เอา
เงินดาไป คุณไม่ได้ยังคุยมาขยายความไหม อันนี้น้ำเดี๋ยวเอาโอ้แล้วไม่ทำให้ที่ อันนี้น้ำที่ว่าปั้นลังจะออกเอา เราจะได้สีหมดเลย อันนี้ปันนี้ก็จะน้ำรถก็คือขาเพียรตั้ม เจ้าว่าภาษาบ้านหมาคือจริงๆของเองแต่เอาคนบ้านหมาเข้าใจนะ จากรับลั่งจากรับขาเพียร ตัวเจ้าโปนะบอกทำยายังกัดก็มันมารุ่ง อันนี้สีเขียวก็คือประมาณ7ขาน้ำเป็นกลาง อันนี้ตอนนี้คือโอเค รสชาติกินแล้วหวานไม่ขอเองเรถาได้ เหมือนมา